หนึ่งร้านโต๊ะจีนดังฮะจากนครปฐมที่เรียกได้ว่าการันตีความอร่อยมาแล้วกว่า
ครับผม 17 ปี
17 ปีค่ะ
37 ปี
ฮะ
ใช่ค่ะ
37 ปีแล้วนะฮะอันนี้เป็น generation ที่2รุ่นที่2แล้วล่ะ
ครับผม
ค่ะ
ใครอยากกินโต๊ะจีนที่บ้านหนึ่งโต๊ะเขาก็จัดนะฮะ
เออ เออ
หนึ่งโต๊ะก็จัดเหรอ
ถูก
ถูกต้องค่ะ
หนึ่งโต๊ะก็ไป
โอ้
ใช่ค่ะ
เริ่มต้นกี่บาท
2,000 บาท
2,000 บาทเท่านั้นเอง
บ้าแล้วมันจะคุ้มไงอ่ะ
แต่ว่าเรามีเรียกค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม
อ๋อ
อ๋อค่าเดินทางค่าอะไรอย่างเงี้ยต้องให้
ค่ะตามระยะทาง
ตามระยะทาง
ใช่ค่ะ
อืมแต่ของเขาดีนะเนี่ย
ก็คือเอาง่ายๆโต๊ะที่แพงสุดเลยเนี่ยสมมติป้าดำอยากจะกินโต๊ะนี้ทั้งโต๊ะเนี่ย
ค่ะ
หมดเนี่ยสมมติ
เท่าไหร่
อันเนี้ย3,500ค่ะ
หมดเนี่ยนะ
เฮ้ย
ฮะ
พูดเล่นน่ะ ไม่แล้วกุ้งเขาแบบตัวใหญ่ๆนะไม่ใช่กุ้งตัวเล็กๆนะกุ้งตัวใหญ่มากนะเนี่ย
3,500 ปลากระเพาะปลาอย่างเงี้ย
หมดที่ 3,500 ขอต้อนรับอย่างเป็นทางการก่อน
ใช่ค่ะ
โอ้มันจะตื่นเต้น
คุณนุชจากร้านเข็มทองโภนาค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดี
จาก
ครับ
ค่ะ
นครปฐมนะคะโอ้โ
โอ้โห
ค่ะ
ห
ปีนี้ที่บ้านขายโต๊ะจีนปีที่
กุ้งตัวใหญ่มาก
37 ใช่ค่ะ
37อาชีพเดียวเลยที่ตัวเองเติบโตมา
ถูกต้องค่ะ
จุดเริ่มต้นของการทำโต๊ะจีนนี้อันนี้เป็น generation ที่2แล้ว
ถูกต้องค่ะ
generation ที่ 1คุณพ่อ
คุณพ่อ ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นอาชีพหลักของที่บ้านไปเลย
ใช่ค่ะ จริงๆอะเราเริ่มมาจากการที่คุณพ่อเป็นรับจ้างทั่วไป
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ขับรถมีบริการเก้าอี้เช่าโต๊ะเช่าแล้วเราก็
อืม
อืม
เห็นว่า มีคนทำโต๊ะจีนแล้วมันได้กำไรใช่ค่ะเราก็เลยเปลี่ยนมา
มัน work
อืม
ทำโต๊ะจีน
เมื่อก่อนเขาบอกว่าโต๊ะจีนในประเทศไทยที่จะเด็ดๆจริงๆ
จากรถเช่า
ครับ
จะต้องเป็นโต๊ะจีนนครปฐม
นครปฐม
นครปฐม
นครปฐมเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะ
มันขึ้นชื่อเลย
ใช่ค่ะ
อย่างที่สองอันดับสองคือโต๊ะจีนราชบุรีถูกต้อง
ใช่ค่ะ
อืม
ไหมเพราะมันอยู่ใกล้กันเนาะ
ใกล้ๆกัน
ใช่ค่ะ
นครปฐมราชบุรีโต๊ะจีนที่นครปฐมเนี่ยความพิเศษทำไมจุดเริ่มต้นทำไมคนต้องคิดถึงโต๊ะจีนต้องคิดถึงนครปฐม
เพราะว่านครปฐมมันเป็นจุดศูนย์กลางที่หาซื้อวัตถุดิบได้ง่าย
เออ
ค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแบบ
ทั้งหมูทั้งผักทั้งอาหารทะเลมีหมด
หลักๆใช่ค่ะ ใช่ค่ะมันใกล้แหล่งวัตถุดิบ
อืม
อ๋อ
ค่ะ
สมุทรสาครกับไก่ถูกไหมนิดเดียวถูกป่ะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
หมูก็นครปฐมเลี้ยงกันเยอะ
ใช่ค่ะ
อืม
แป๊บเดียว
ค่ะ
แป๊บเดียว
เอาง่ายๆเริ่มต้นร้านโต๊ะจีนเนี่ยเราเข้าขายปีที่รุ่น
ค่ะ
generation ที่2ปีที่
ใช่ค่ะ
37
37เนี่ย
อืม
จุดเริ่มต้นเห็นบอกเริ่มจากศูนย์เลย
ใช่ค่ะเริ่มจากศูนย์
ยังไงคะ
คุณพ่อไม่ได้มีฐานะมาก
ค่ะ
ค่ะรับจ้างทั่วไปก่อน
อืม
อืม
ขับรถอย่างที่แจ้งค่ะแล้วก็มาเป็น บริการโต๊ะเก้าอี้เช่า
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ผันตัวมาเป็นโต๊ะจีนแล้วก็ยาวมาจน
โอ้โห คือ
จนถึง
ปัจจุบัน
คุณพ่อคือด้วยว่า
ตอนนี้เลย37
ใช่ค่ะ
คุณพ่อเป็นคนขยันเมื่อมีโอกาสก็จะทำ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 อย่างเดียวแล้วก็ค่อยเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆแล้วก็สร้างอาชีพที่มั่นคงให้ตัวเอง
ใช่ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
อืม
โอ้โห
ค่ะ
นี่เก่งมากเลยครับ
ก็คือพ่อก็ทำอย่างนั้นน่ะจนวันหนึ่งเป็นธุรกิจโต๊ะจีนชื่อดัง
อืม
ค่ะ
กว่าจะได้เขาบอกปีแรกๆก็หืดขึ้นคออยู่
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ด้วยความที่ก็มีหลายร้านค่ะนครปฐม
นครปฐมมาโต๊ะจีนมันต้องเยอะอ่ะ
ใช่ค่ะเป็นคู่แข่ง ก็เยอะ
อืม
ค่ะ
จริงๆจุดเริ่มต้นของร้านเนี่ยเชื่อไหมฮะเขาเริ่มจากไงฮะโต๊ะจีนเนี่ยในปี 2530 มีคนประกาศขายโต๊ะขายเก้าอี้
อืม
อืม
ถูก
ใช่ค่ะ
เซ้งโต๊ะจีนอย่างเงี้ยเหรอ
ต้องไหม เซ้งโต๊ะเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นั่นคือจุดเริ่มต้นของโต๊ะจีน
ใช่ค่ะจุดเริ่มต้น
ยังไงคะ
จริงๆแล้วเราทำโต๊ะเก้าอี้เช่าก่อนค่ะ
อ่า
ค่ะแล้วก็พอเราเห็นว่าโต๊ะจีนน่ะดูมีกำไร
อ่า
อืม
ดูมี connection กว้างขึ้น
อืม
ค่ะแล้วก็ได้ไปทั่วประเทศ
ครับ
ค่ะ
พอเขาประกาศขายโต๊ะจีนเราก็ซื้อเลย
ก็ซื้อเลย
แล้วก็เซ้งเลยค่ะ
โอ้ไม่แล้วคุณพ่อทำอาหารเป็นมาก่อนหน้านี้เหรอ
เอาจริงๆไม่เก่งค่ะ
ไม่เก่งเลย
เออแล้วนั่นนี่มันเริ่มยังไงล่ะ
ไม่เก่ง
แล้วมันเริ่มยังไงอ่ะ
มาเพื่อนๆเพื่อนฝูง
อืม
คนนั้นทำอันนี้เก่งรวบรวมตัวรวมตัวกัน
อ๋อก็คือจุดเริ่มต้นของโต๊ะจีนเนี่ยอ่ะคุณพ่อมีโต๊ะเก้าอี้อยู่แล้วล่ะเขาไป
ค่ะ
อืม
เซ้งมามีของที่จะต้องใช้ขายแล้วแต่ทำอาหารไม่เป็นแต่เพื่อนคนนั้นทำอาหารนู่นนี่เก่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
รวมตัวกัน
อ๋
ดึงตัวมาค่ะเป็นทีม
รวมตัวกันมาช่วยมา
อ
ใช่ค่ะ
ทำนู่นทำนี่จนกลายเป็นเมนูที่ขายดี
อืม
ค่ะ
อ๋อก็คือเป็นกลายเป็น
อ๋อ
โต๊ะจีนแต่ละที่เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะคุณ
ใช่ค่ะ
ใช่เอกลักษณ์ไม่เหมือนกัน
ที่ไหนรู้ไหม เขาบอกว่าอยู่ที่แบบว่าเมนูอาหาร signature ของมันเนี่ยอยู่
ใช่ค่ะ
อืม
ที่ไหน
อันนี้เจ๋งคือออเดิร์ฟต้องเจ๋ง
ค่ะ
ออเดิร์ฟต้องเจ๋ง
ออเดิร์ฟเนี่ย
ออเดิร์ฟต้องเจ๋งเลย
นะฮะ ขนาด
อืม
เออ
เดียวกันอย่างที่บอกพอทำไปไม่นานเนี่ย ก็เริ่มกลายแบบเฮ้ยเราเริ่มเดินทางทั่วประเทศเลย
ใช่ค่ะ
อืม
ทั้งประเทศไทยเนี่ยเดินทางครบทุกจังหวัดยัง
ไม่ครบค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ในภาคกลาง
หรอ
ค่ะส่วนไหนภาคใต้
แต่ว่าเราไป ภาคใต้ไม่ค่อยได้ไปค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่จะอยู่ในภาคกลางเสียส่วนใหญ่
เออ
ฮะตัวเองทำไมอยู่ดีๆหลังจากรุ่นพ่อทำไมตอนแรกๆตัวเองก็เบื่อละที่จะทำโต๊ะจีนถูกต้องไหมมันจุกจิก
อืม อืม
มันเราเห็นมาตลอดค่ะ
ตั้งแต่เด็ก
ค่ะใช่ค่ะ
มันไม่อยู่กับที่มันเดินทางตลอดถูกไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็คือเราก็เลยอยากหางานประจำทำ
อืมไม่ค่ะเรารู้สึกว่าเราอยู่กับตรงเนี้ย
นานแล้ว
มันอิ่มตัวแล้วไง
น่ะ ค่ะ
ก็อยากไปทำอย่างอื่นนะพูดง่ายๆถูกไหมตอนแรกๆเพราะเรียนจบมาไปเป็นนักข่าวก่อน
ใช่ค่ะเมื่อเราเหมือนกับว่าเราหาประสบการณ์
เออไปทำผู้ประกาศข่าว
จากที่อื่นก่อน
ไปอยู่เนชั่นใช่ไหมตอนนั้น
อืม
ใช่ค่ะ
ไปเป็นนักข่าวเน
เป็นนักข่าวก่อนน่ะ
อ๋อ
ชั่น แล้วก็คือเอาง่ายๆเป็นนักข่าวที่แบบว่าช่องท้องถิ่นเนี่ยแหละถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ของเนชั่นมันเมื่อก่อนมันจะเป็นเคเบิลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นผู้สื่อข่าวตรงนั้นแหละ
ค่ะ
แล้วอยู่ดีกลับมาทำโต๊ะจีนต่อได้ยังไง
ค่ะไม่มีคนช่วยคุณพ่อก็
อ๋อ
อ๋อ
อันดับแรก
อืม
เออ
แล้วเรารู้ว่าสุดท้ายปลายทางเราอยู่ตรงนี้แน่ๆ
อ่าคือเรามีเป้าหมายแล้วแหละว่าเราออกไปหาประสบการณ์จากที่อื่นก่อนสุดท้ายต้องมาต่อยอดธุรกิจจากที่บ้าน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เมื่อวันหนึ่งพอดีมันมาเร็วกว่าที่เราคิดไว้เพราะ
ค่ะ
อืม
เรื่องสุขภาพคุณพ่อก็เลยต้องกลับมาเรากลับมาช่วยคุณพ่อตอนปีอะไรครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ปี50ค่ะ
50
ก็
50
10 กว่าปีแล้ว 17
10 กว่าปีแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
10 กว่าปีแล้ว
ปีแล้วนะ
ใช่ค่ะ
เนาะ อืม
อ๋อเขาเองก็อยู่กับโต๊ะจีนมา17 ปีแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้
อ๋อเหรอ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในปี 50 เองแน่นอนว่าโต๊ะจีนก็กำลังโด่งดังมีการเดินทาง
อืม
ใช่ค่ะ
ไปทั่วประเทศอยู่ แต่มันก็จะมีช่วงวิกฤตของมันในเรื่องของโต๊ะจีนอะเนาะเราก็ผ่านพ้นกันมาได้
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
ผ่านมาตอนนั้นวิกฤตมันเกิดอะไรขึ้นคะ
อ๋อ
วิกฤตหลักๆเลยน่าจะเป็นเรื่องของโควิด
โควิดเนี่ยหนัก
ค่ะ
ค่ะ
โควิดทุกคนเจอหมด
แหละโต๊ะจีนโดนแน่
จริงๆก่อนโควิดอะคุณพ่อเพิ่งเสียค่ะ
ๆ
อืม
แล้วก็เรามาเจอโควิดทีนี้เรื่องของความน่าเชื่อถืออะไรแบบเนี้ยค่ะก็ของลูกค้าก็อาจจะยังไม่ได้เชื่อมั่นเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเลยเป็นหลายเรื่องที่มันพร้อมๆ
อ๋อ
ประดัง
กัน
โอ้โหหนักเหมือน
เบซาเข้ามาใช่
ใช่ค่ะ
กันนะหนักเหมือนกันนะ
ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
ฮะอย่างตอนเนี้ยวินาทีเนี้ยพศเนี้ยนะ
อืม
ค่ะ
โต๊ะจีนยังเป็นที่ต้องการของตลาดอยู่ไหม
ต้องการไหมต้องการค่ะแต่ว่ากลุ่มเป้าหมายก็อาจจะ
เปลี่ยนไปนิดนึง
ลดลงค่ะ
เหมือนแคบลง
แคบลง
ใช่ค่ะจากที่เลี้ยงกันมากมาย
อืม
มากๆโต๊ะอย่างเงี้ยค่ะก็จะ จากสมมุติ100โต๊ะอย่างเงี้ยอาจจะเหลือแค่ครึ่งหนึ่ง
เคยจัดมากสุดกี่โต๊ะ
โอ้
500ค่ะ
500 โต๊ะ
โอ้โห
เดี๋ยวนะ
เคยจัดมากสุดนะ
จัดยังไงอ่ะ
จัดยังไง500โต๊ะ
500โต๊ะ ไม่เมื่อก่อนเป็นเรื่องปกติงานต่างจังหวัดงานการเมืองอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่
500 1,000โต๊ะเป็นเรื่องปกติเลย
ค่ะ
โต๊ะจีน1,000โต๊ะเองนะ
โต๊ะโอ้โห ล่าสุดงานแต่งงานโคราชก็ยังใช้เป็นเนาะ600-700โต๊ะอยู่เลย
ใช่ค่ะ
แล้วคุณต้องใช้คนกี่คนในการจัดการโต๊ะจีนเป็นร้อยๆโต๊ะเนี่ย
อย่าง500โต๊ะเราใช้น้องๆ100คน
100 คน
โอ้โห
โดยประมาณพอค่ะ
พอเหรอ อืม
ค่ะ
โอ้โหเก่งมากนะเขามืออาชีพอะเนาะ
เพราะคนหนึ่งก็รับผิดชอบ 5โต๊ะ6 โต๊ะไปเลยแต่หลังๆปุ๊บอย่างที่บอกว่าการสั่งมันแคบลงมายังไงบ้าง
อืม
ใช่ค่ะก็พอเรื่องของเศรษฐกิจด้วยค่ะจากที่กำลังซื้อของลูกค้าอาจจะมากเงี้ย
อืม
ก็ลดลง
อืม
ค่ะ
คนก็ไม่จัดเลี้ยงขนาดใหญ่ละอาจจะเป็นขนาดย่อมๆหน่อย10 โต๊ะ
ใช่ค่ะย่อมลงใช่ค่ะ
20 โต๊ะอะไรอย่างงี้บ้าง
ใช่ค่ะ ค่ะก็เลยเป็นที่มาว่า1โต๊ะเราก็ไปใช่ค่ะ
เราก็ไปแล้วเดี๋ยวนี้
ก็คือเริ่มต้นที่2,000 บาท
ใช่ค่ะ
บวกค่ารถ
โต๊ะไปแล้ว
ใช่ค่ะ
นิดๆหน่อยๆก็เอาแล้วเนาะ
อ่ะเดี๋ยวเรากลับมาดูเขาบอกว่าเมนูเด็ดๆของโต๊ะจีนมีอะไรบ้างหมดเนี้ยถ้า
เยอะเลย
เกือบจะทุกเมนูอะ
สมมติคุณกินหมดทุกเมนูเนี่ยตกอยู่ 3,000 กว่าบาท
ถูกมากนะเนี่ย
แต่ที่จริง 2,000 กว่าบาทก็กินได้แล้ว
ใช่
ฮะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูกันค่ะ
ค่ะ
ครับผมระหว่างนี้เติมต้มยำให้หน่อยครับ
ค่ะ ได้ค่ะพี่
แฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดโอ้สี